สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มีนัดตกปลาที่แม่น้ำบางปะกงนะครับ นัดแพลุงป๊อกไว้ออกเดินทางจากสมุทรปราการ 6 โมงนะครับ 6 โมงเช้ามาถึงนี่ก็ประมาณ 8 โมงครับ เพราะว่าแวะหลายที่นะครับ เติมน้ำมันแล้วก็แวะซื้อของมาด้วยนะครับ ตั้งพิกัด GPS ชื่อปูกรรเชียงซีฟู้ดนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม มาถึงหลังจากที่ขนสัมภาระลงเรือแล้วนะครับ เราจะขึ้นเรือนะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมีแพตั้งอยู่นะครับ ตรงที่สีเขียวนั่นนะครับผม ก็วันนี้ก็มาถึงประมาณสัก8 โมงเช้านะครับ8 โมงเช้า ก็ใกล้จะมาถึงแพที่เราจะอยู่แล้วนะครับผม ดูแล้วก็ท่าทางโอเคนะครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้ สิ้นปีนะครับผม มีโอกาสได้มาตกปลานะครับ บรรยากาศแพลุงป๊อกนะครับผมแม่น้ำบางปะกงนะครับ วันนี้ว่างเอามาตกกันนะครับผม วางไปหลายคันนะครับ สำหรับสายเบ็ดก็แนะนำประมาณสัก15 ปอนด์ครับ วางสายชิ่งหน้าก็ประมาณสักฟุตหนึ่ง เบ็ดเบอร์10นะครับผม ก็ปลาก็จะเป็นปลากดแล้วก็ ปลาม้าหรือปลาหางกิ่วนะครับ ผมใช้คัน8 ฟุตนะครับ เอาที่มีอยู่นะครับผม รอกก็ ประมาณเบอร์ 2,000 3,000 นะครับ อันนี้สภาพแพนะครับ มีห้องน้ำให้ เราเด็กมาได้นะครับนี่ครับ แต่ว่าต้อง เอาแบตสำรอง มาด้วยนะครับผม อันนี้เป็นมุมตกกุ้งนะครับทำหลุดไปตัวครับวันนี้ อันนี้ท้ายแพนะครับ เราจะหย่อนกุ้งกันตรงบริเวณ ท้ายแพนะครับ ลมเย็นตลอดนะครับที่แพ มีที่พักมีหลังคามาเอาเด็กมาเอาครอบครัวมาได้นะครับ อาหารต้องเตรียมมาเองนะครับ จะหุงข้าวฝาก เจ้าของแพหุงได้นะครับ
ปลารับแขกตอนแรกนะครับ ได้ปลากดนะครับผม ตัวนี้ก็ไซส์โอเคนะครับ ไซส์กุ้งเป็นตกครับ
ผลงานตัวหนึ่งครับตัวเล็ก
ปรากฏว่าตัวเล็ก
โอ้ได้กุ้งแล้วนะครับวันนี้ ฝีมือ
เพราะว่าอะไร
กุ้งแม่น้ำนะครับ วันนี้จะครึ่งวันแล้วนะครับเราสำรวจดูปลานะครับ ตั้งแต่8 โมงถึงเที่ยงนะครับ ได้แค่นี้
เอาท่านฉันก็เอาเยื่องูตักเลย
ได้แล้วครับปลาดุก
เอาเลยถ่ายเลย
สำหรับท่านที่ตกใหม่นะครับที่เพิ่งมาตก ปลาดุกทะเลนะครับที่ตกได้ปลาดุกทะเลหรือปลากดนะครับผม ระวังเงี้ยงตรงนี้นะครับมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผม3ตำแหน่งนี้นะครับอย่าให้โดนเป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้าใครโดนแล้วท่านจะหมดสนุกในการตกปลานะครับผม มันปวดมันมากเลยนะครับผม ประสบการณ์ผมเคยโดนมาแล้วนะครับ ปวดมากๆครับ ต้องไปโรงพยาบาลอย่างเดียวนะครับ ก็ฝากเตือนนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับมีผักตบเยอะนะครับผมต้องเก็บเบ็ดก่อน เหตุระทึกนะครับ <laughs> ดึงคันเบ็ดตกลงไป1คันครับแต่สามารถกู้ขึ้นมาได้ ตอนนี้ก็เวลา4 ทุ่มแล้วนะครับ เนื่องจากว่ากระแสน้ำไหลแรงนะครับทำให้ ผักตบชวา ไหลมาพันกับเบ็ดนะครับผมต้องเก็บเบ็ดขึ้นนะครับ ตามแพก็มีไฟให้นะครับ ไฟ LED ครับผม ต่อพ่วงกับเบ็ดนะครับ ส่วนที่ชาร์จก็ ท่านใดที่สะดวกเอา power bank มาก็ดีนะครับผมเนื่องจากว่าที่ชาร์จ ที่ทางแพมีให้ก็มันจะไม่แรงนะครับ ชาร์จแบตไม่ค่อยเข้านะครับผม
โอ้โห
ส่วนที่นอนก็มีทางแพก็มีมุ้งให้แล้วก็ มีผ้าปูนะครับส่วนเต็นท์นี่ก็เตรียมมากันเองนะครับผม อาหารการกินเตรียมมากันเองนะครับน้ำแข็ง ตรงข้ามแพนี่ก็จะมีร้านอาหารนะครับสั่งได้นะครับสั่งมากินได้ ทางแพก็จะบริการรับส่งนะครับผม